กด Key Escape เพื่อทำการ deselect ตรงนี้เราจะได้ลักษณะของหูแก้วกาแฟขึ้นมาแล้ว เพียงแต่ว่าหูแก้วกาแฟด้านล่างกับด้านบนเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน ตรงนี้เราจะ ทำการปรับให้มันเท่ากัน เลือกพื้นผิว 2 พื้นผิวด้านล่างนี้ติดกันนะครับ แล้วก็ทำการกดคีย์ลูกศรขึ้น จะเป็นการเลือกพื้นผิวที่อยู่ติดกันขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆ เลือกจนถึงพื้นผิวนี้ ถัดไปเราจะทำการสเกลมันนะครับ กดคีย์ R ดูให้แน่ใจว่าในส่วนของ Action Center เนี่ยไม่ได้เลือกอยู่ที่ใดเลย กำหนดค่าในส่วนของแกน Z เป็น 0% กดคีย์ Q ทำเช่นเดียวกันกับอีกข้างนะครับ เลือกพื้นผิว 2 พื้นผิว กดคีย์ลูกศรขึ้น กดคีย์ R Scale กำหนดค่าแกน Z 0% กดคีย์ Q กดคีย์ Escape ยกเลิกในส่วนที่ถูกเลือก เราจะได้ลักษณะของแก้วกาแฟกันแล้ว เพียงแต่ว่าในส่วนของแก้วกาแฟตอนนี้มันยังเป็น โพลีกอนอยู่ มันยังเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ หรือถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือมันยังเป็นลักษณะของโมเดลที่เป็น low resolution นะครับ เราจะทำให้มันเป็น high resolution นะครับ หรือทำในส่วนของ subdivision ให้มัน ตรงนี้ให้กด key tab หนึ่งครั้ง จะเห็นว่าในส่วนของแก้วกาแฟเนี่ย นะจากที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันจะดูโค้งมน ถ้ากดแท็บอีกครั้งเนี่ยมันจะกลับไปเป็นโพลีกอนนะฮะ ต่อไปเราจะทำการใส่ material หรือใส่วัสดุให้กับโมเดล ให้กด key M ในหน้าต่าง Polygon Set Material เนี่ยในส่วนของช่อง Name ให้ตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น mug ในส่วนของ Color นะครับ ตรงนี้ให้คลิกลงไป ผมจะเลือกสีเทาตรงนี้ไปก่อน คลิกโอเค คลิกโอเค ถัดไปเราจะทำ ในส่วนของ UV map นะครับ ตรงนี้ผมจะเซฟไว้ก่อน นะครับ ให้เซฟที่ตรงนี้ตามผมนะครับ ผมจะแนะนำ2วิธี วิธีที่ 1 ผมจะ แนะนำวิธีทำตามตัวอย่างที่มีมากับ Help ของโปรแกรม นะครับ ซึ่ง ผมจะให้ดูข้อแตกต่าง นิดหนึ่งนะครับ โดยการทำ UV map เนี่ยตามตัวอย่างนี้ มันจะส่งผลให้ แก้วกาแฟนะครับ ในส่วนของพื้นผิวด้านใน มัน เป็นลักษณะประมาณนี้ก็คือมันมีในส่วนของ texture ที่เราจะนำไป สกรีนบน พื้นผิวด้านนอกของแก้วเนี่ยมันไปเกิดอยู่ด้านในด้วย ตรงนี้ไปที่มุมมองด้านหน้านะครับ นี่จะเป็นวิธีทำตามตัวอย่างของ help ของโปรแกรมที่มีมาให้ เอาละ กลับไปที่มุมมอง Perspective กด Key Shift ลูกศรขึ้น เลือกหูแก้วทั้งหมด เราจะทำการซ่อนหูแก้วโดยใช้คำสั่ง hide กด Key H H ฮ่องกงนะครับ ซ่อนหูแก้วลงไป จากนั้นเราจะทำในส่วนของ UV map คลิกเลือกไปที่แท็บ UV จากนั้นคลิกเลือกที่ UV Projection Tool คลิกแล้วก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้งใน Viewport กด Key Q เสร็จแล้วเราจะทำการ Unhide ในส่วนของหูแก้วกาแฟนะครับ กด Key U ในส่วนของคำสั่ง Hide กับคำสั่ง Unhide นะครับ มันจะอยู่ที่เมนู View ตรงนี้จะเป็นในส่วนของคำสั่ง Hide นะครับ ก็คือ Hide Selection Key H นะครับ Unhide ก็คือ Key U ตรงนี้ เมื่อเราทำ UV แล้วนะครับ ในส่วนของแท็บ UV ด้านบน นะแท็บด้านบนนี้เขาจะเรียกกันว่า Interface Layout Tab นะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันหลายแท็บ แล้วก็สามารถที่จะสร้างแท็บส่วนตัวขึ้นมาเองได้ด้วย ในส่วนของ UV ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ ซึ่งจะให้ดูว่าเวลาเราเลื่อนเมาส์ไปเนี่ย มันจะเลือกในส่วนของพื้นผิว นะฮะ ทางด้านนอกและด้านในของแก้วกาแฟ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเร็วๆให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะ มาในส่วนของการใส่ texture เลย นะครับ เลือกไปที่ Shade Render นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Material Mug นะฮะ เลือก คลิกเลือกที่ Material ตัวนี้ แล้วก็คลิก Add Layer Image Map Load Image แล้วก็เลือกในส่วนของรูปภาพที่เตรียมไว้เข้ามา จะเห็นว่า รูปภาพเนี่ย มันจะแสดงผลอยู่ที่ ด้านนอกของแก้วนะฮะ ที่พื้นผิวด้านนอก และก็มันจะแสดงอยู่ในส่วนของพื้นผิวด้านในด้วย นะครับ ตรงนี้เวลามัน ทำแล้วเนี่ย มันจะต้องมานั่งแก้ไขในส่วนของ material อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ยุ่งยากนะฮะ แล้วก็รู้สึกจะผิดขั้นตอน เพราะว่าในส่วนของ help นะฮะ ตัวอย่างที่มีใน help ที่โปรแกรมแนะนำมาเนี่ย จะเป็น ขั้นตอนการ ทำ UV map เบื้องต้น เอาละผมจะกลับไปที่แท็บโมเดล แล้วก็จะทำการ revert นะครับ ย้อนกลับไป สู่การบันทึกครั้งล่าสุดนะครับ revert คลิกปุ่ม yes เอาละ ตรงนี้เราจะไปทำในส่วนของ UV map อีกครั้งหนึ่ง ที่มุมมองด้านหน้า คลิกเมาส์เลือกในส่วนของหูแก้ว จากนั้นกด Key Shift ลูกศรขึ้น ทำการซ่อนหูแก้วนะครับ กด Key H จากนั้นเราจะทำการเลือกพื้นผิว ประมาณนี้นะฮะ สองพื้นผิว กด Key L ทำการลูป กด Key Shift ลูกศรขึ้น เราจะเลือกพื้นผิวมาประมาณแค่นี้ จากนั้นเราจะคลิกไปที่ UV Projection Tool นะครับ คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง กด Key Q กด Key Escape แล้วก็ทำการ Unhide ในส่วนของหูแก้ว ทีนี้ผมจะให้ดูในส่วนของแท็บ UV อีกทีหนึ่ง นะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ มันจะทำงานอยู่เฉพาะในส่วนของ พื้นผิวด้านนอกของแก้วกาแฟ เอาล่ะ ต่อไป เราจะทำการโคลนแก้วกาแฟออกไปอีกหนึ่งใบ ตรงนี้ให้ไปที่โหมด Item แล้วก็ไปที่ แท็บ Duplicate นะฮะ คลิกที่คำสั่งโคลน ลากเมาส์ ลากแก้วที่ถูกโคลนนี้ออกมานะครับ ในส่วนของ คำสั่งโคลนเนี่ย ในส่วนด้านล่างเนี่ย ตรง Instance เนี่ยให้คลิกเช็คให้มีเครื่องหมายเอาไว้ด้วย เสร็จแล้วกดคีย์ Q ครับ เราจะได้แก้วกาแฟ2ใบแล้ว โดยแก้วกาแฟใบแรกเนี่ยจะเป็นแก้วกาแฟต้นแบบนะครับ แล้วตัวนี้มันจะเป็นแก้วกาแฟ ลูกแบบนะครับ ซึ่งเวลาถ้าเราปรับแต่ง แก้วกาแฟใบแรกเนี่ยใบที่2เนี่ยจะถูกปรับแต่งตามไปด้วย ต่อไปเราจะทำการสร้างในส่วนของพื้นนะครับ ตรงนี้ ให้ไปที่แท็บ Layout โดยพื้นเนี่ยเราจะไม่สร้างเอง เราจะใช้พื้นสำเร็จรูป ที่โปรแกรมมีมาให้นะครับ โดย การติดตั้งในส่วนของ Content นะมันจะมีในส่วนของ Content ต่างๆ ซึ่งจะเป็น Material Environment Mesh Item Assembly Profile มีมาให้นะฮะ ตรงนี้ ให้เลือกมาที่ในส่วนของ Folder Basic นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Ground Plan เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ให้เราดับเบิลคลิกไปเลย เมื่อเราดับเบิลคลิกแล้วเนี่ยในส่วนของ Ground Plan เนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ใน Viewport เอาละทีนี้ให้ไปที่แท็บ Render นะครับ ที่แท็บ Render ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการปรับนะในลักษณะของ Material ของแก้วกาแฟเนี่ยให้เป็นลักษณะของแก้ว ceramic กันก่อน ตรงนี้ให้คลิกที่รูปสามเหลี่ยมตรง Render นะครับในส่วนของ Shader Tree คลิกรูปสามเหลี่ยมที่ mug คลิกที่ Material ตัวนี้ เราจะกำหนดค่าในส่วนของ Specular Amount เนี่ยเป็น 10 ในส่วนของ Fresnel เนี่ยผมจะปรับไปเป็นสัก 50นะแล้วก็ในส่วนของ Roughness ตรงนี้จะเป็นการกำหนดในส่วนของ พื้นผิว นะลักษณะของ Material เนี่ยในส่วนของพื้นผิวให้มันดูหยาบ นะครับตรงนี้ผมจะ ไม่ให้มันหยาบเลย ก็กำหนดค่าลงไปเป็น 0% จากนั้นในส่วนของ Specular นะฮะ คือการกำหนดความมันวาวของ Material ตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดค่าในส่วนของ Reflection Amount กับ Fresnel ตรงนี้ได้เลย หรือจะใช้ลักษณะการ Match นะฮะ ก็คือมันจะปรับให้ในลักษณะของอัตโนมัติ ก็คือ Match Specular นะครับ เมื่อคลิกเช็คตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ในส่วนของแก้วเนี่ยมันจะดูมันวาวขึ้นมาทันที จากนั้นในส่วนของ Berry Reflection นะครับ ผมจะคลิกเช็คให้มีเครื่องหมายเอาไว้ แล้วก็กำหนดค่าในส่วนของ Reflection Ray เนี่ย <coughs> ไปเป็นสัก 128 เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะมาปรับในส่วนของสีของแก้วกาแฟอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ถ้าคลิกลงไปนะครับ มันจะมีในส่วนของจานสีนะครับ ให้เลือกสีที่ต้องการ นะฮะความสว่างของสี ความสด ตรงนี้ <coughs> เป็นวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Color Mode เนี่ยมันจะมีรูปแบบให้เลือกอยู่ด้วยกัน 3 รูปแบบก็คือ HSV นะฮะ Kelvin แล้วก็ RGB หรือจะ ใช้วิธีการกำหนดค่าสีนะครับ จากการกำหนดค่าตัวเลขตรงนี้นะฮะ คลิกที่ตัวเลขแต่ละชุดนะฮะแล้วลากเมาส์ซ้ายขวา ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการกดคีย์ชิปค้างไว้แล้วก็คลิกนะแล้วก็ลากเมาส์ซ้ายขวา มันจะ ค่าตัวเลขเนี่ยทั้ง 3 ชุดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ตรงนี้จะปรับไปที่จุด03ทั้ง 3 ตัวเลย ต่อไปเราจะนำภาพเข้ามาทำการ image map นะฮะ ยังคลิกเลือกอยู่ที่ material ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ add layer เลือกไปที่ image map load image เลือกไปที่ภาพที่เราได้เตรียมเอาไว้ ตรงนี้ก็คือภาพนี้นะฮะ admin เราจะได้ภาพเข้ามาเนี่ย สกรีนอยู่ในส่วนของพื้นผิวด้านนอกของแก้วแล้ว นะฮะตรงนี้ให้ไปดูด้านในนะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีนะครับ ผิดกับ การทำตามตัวอย่างที่ help ของโปรแกรมมีมาให้นะฮะ มันจะมีในส่วนของ รูปภาพเนี่ยไปปรากฏอยู่ที่พื้นผิวของแก้วด้านในด้วย เสร็จแล้วในส่วนของรูปภาพเนี่ย ให้สังเกตว่า สีนะฮะมันดูจางๆจืดๆ เราจะมาปรับค่าในส่วนของแกมมานะฮะปรับลงไปเป็นจุด455ทดลองปรับค่าดูนะฮะ ปรับดูหลายๆค่า แล้วตรงนี้เราได้ลักษณะของแก้ว ceramic ที่ต้องการแล้ว ต่อไปเราจะทำให้แก้วใบนี้นะครับ เป็นแก้วใส นะฮะ โดยแก้วใสเนี่ยในส่วนของ material เนี่ยเราจะไม่ไปกำหนดค่าเองนะครับ เราจะใช้ material ในส่วนของที่โปรแกรมมีมาให้ ตรงนี้ก่อนอื่นให้ไปที่แท็บ Item List นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Coffee Mug ตัวนี้นะครับ เราจะ เปลี่ยน ในส่วนของ Change Type เนี่ยให้เป็น Mesh คือให้มันอิสระต่อกัน จากนั้นตั้งชื่อใหม่ แล้วก็แก้วด้านนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อใหม่ด้วยเช่นกัน เป็น Coffee Mug Glass โอเค กลับไปที่แท็บ Shader Tree ตรงนี้ผมจะเลือกในส่วนของ แก้วนะฮะ Folder Glass ให้เข้ามาที่นะฮะ เวลาถ้าเปิดเข้ามาเนี่ย ให้เข้ามาที่โฟลเดอร์ของ Material ก่อนนะครับ เลือกไปที่โฟลเดอร์ Glass Gloss นะฮะ ผมจะเลือกใช้ Material ตัวนี้ก็คือ Clear Glass ลากมาใส่เลย โอเค เราจะเห็นว่าในส่วนของแก้วใบนี้มันจะเป็นลักษณะของแก้วใสแล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อนำ Material เนี่ยมาใส่ ในส่วนของภาพที่สกรีนอยู่ด้านนอกของพื้นผิวของแก้วเนี่ยมันหายไป นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องมาทำการ Image Map ใหม่ ให้เลือกมาที่ในส่วนของ Coffee Mug Glass นะครับ Clear Glass แล้วก็เลือก Material ตัวนี้ทำการ Add Layer Image Map เลือกมาที่ Use Clip Browser ซึ่งเราจะเลือกในส่วนของภาพที่เคย ดึงเข้ามาใช้งานแล้วนะฮะก็คือภาพนี้ admin เมื่อเลือกในส่วนของภาพแล้วเนี่ย <coughs> ภาพมันก็จะยังไม่แสดงนะฮะตรงนี้เราจะต้องลากในส่วนของภาพ admin ตัวเนี้ย มาใส่ไว้ใน material ตัวนี้ อย่าลากมาวางข้างใต้นะครับ ลากมาวางทับเลย มันจะเข้าไปอยู่ ไปซ้อนอยู่ข้างในนะฮะเป็นชั้น layer อยู่ข้างใน layer ของ material ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เอาละ ตรงนี้จะเห็นว่าในส่วนของภาพเนี่ยปรากฏอยู่ที่พื้นผิวด้านนอกแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าในส่วนของสีเนี่ยมันยัง ดูแปลกออกไป เราจะมากำหนดในส่วนของ Blend Mode เนี่ยไปเป็น Divide แล้วก็กำหนดค่าในส่วนของแกมมา เป็น .455 โอเค เราได้ลักษณะของแก้วแล้ว ทีนี้ก็ <coughs> จะทำการใส่ในส่วนของ Material ให้กับในส่วนของพื้นบ้างนะผมจะเลือกมาที่ Folder Studio Material จะเลือกพื้นไม้ตัวนี้มาลองใส่ดู โอเค เริ่มจะดูสวยงามขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่แท็บ Item List ไปเปิดตาในส่วนของ Water ตรงนี้เราจะ นำ Material นั้นที่เป็นน้ำนะฮะที่มีลักษณะเป็นน้ำเนี่ยมาใส่ ให้กับส่วนที่เป็นน้ำ เลือกไปที่ Folder Organic Liquid นะผมจะลาก ตัวนี้แล้วกันมาวางใส่ โอเค เราจะได้ลักษณะของแก้วตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็คือแก้วด้านซ้ายเป็นแก้ว ceramic ส่วนแก้วด้านขวาเนี่ยเป็นแก้วใสนะฮะมีน้ำอยู่ภายใน ไปที่ Shader Tree ครับ ตรงนี้ผมต้องการปรับในส่วนของน้ำเนี่ย <coughs> ให้เป็น น้ำเปล่า เลือกไปที่ Water ครับ Spot Ding Ice Blue แล้วก็คลิกที่ตัวนี้ฮะ Spot Ding แล้วก็ ในส่วนของ Property ของมัน ให้คลิกที่ Material Trans แล้วก็ตรงนี้กดคีย์ชิปค้างไว้นะครับ ปรับ ให้เป็น1ทั้งหมด เราจะได้ในลักษณะของน้ำที่เป็นน้ำเปล่าแล้ว